พื้นที่นับแสนไร่ในจังหวัดนครนายกได้รับน้ำอย่างเพียงพอจากเขื่อนขุนด่านปราการชล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในความรับผิดชอบของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาขุนด่านปราการชล ซึ่งทำหน้าที่บริหารจัดการน้ำแบ่งเป็นช่วงฤดูฝนและฤดูแล้ง ในช่วงฤดูฝนจะบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร รวมทั้งเพื่อป้องกันภัยจากน้ำ โดยจะประสานข้อมูลกับกรมอุตุนิยมวิทยา ติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์และมีระบบออนไลน์แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่
ซึ่งข้อมูลที่เราได้รวดเร็วและแม่นยำนี่เราจะนำมาวิเคราะห์แล้วก็ประมวลสถานการณ์ได้เร็ว การปิดเปิดโดยใช้ระบบอัตโนมัติ โดยใช้คำสั่งที่ห้องสกาดา ในการปิดเปิดตัวอาคารนะครับ มันจะทำให้ได้อัตราการไหลที่แน่นอน ตามปริมาณที่เราออกแบบไว้ว่าเราจะระบายน้ำประมาณกี่ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอะไรครับ ค่าจะแม่นยำขึ้นครับสำหรับในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกที่เราทำแผนการจัดสรรน้ำฤดูแล้งนะครับ เรามีปริมาณน้ำที่เพียงพอสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ ตามแผนที่เราจัดสรรไว้นะครับ
ส่วนช่วงฤดูแล้งตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงพฤษภาคม จะจัดสรรน้ำตามแผนจัดสรรน้ำคือ ส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทานรวม 73,779 ไร่ และทำการระบายน้ำประมาณ 180 ล้านลูกบาศก์เมตร ลงแม่น้ำนครนายก ลงคลองส่งสายใหญ่ เพื่อใช้ในการเกษตร อุปโภคบริโภค และรักษาระบบนิเวศ สร้างความชุ่มชื้น และภารกิจร่วมกับ 5 อ่างเก็บน้ำในการผลักดันน้ำเค็ม เนื่องจากน้ำทะเลหนุนสูงในลุ่มแม่น้ำปราจีนบางปะกง ซึ่งประโยชน์นอกจากการระบายน้ำของเขื่อนขุนด่านปราการชล ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำ ปริมาณพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้ คิดเป็นมูลค่ากว่า 80 ล้านบาทด้วย รวมถึงยังสนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายก ก่อให้เกิดรายได้และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดนครนายกได้เป็นอย่างดี